สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง kengster อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับเก่งจะมาคุยกับทุกคนนะครับในเรื่อง
เรื่องลิเจนะคะ
การเป็น
โรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าใช่ที่เก่งเป็นนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เริ่มลงอ่ะก็จะมีคนถามเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ามาเยอะมาก เพราะว่าเก่งได้ลงใน story IG ของตัวเองไปนะครับว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
เดี๋ยวจะมาบอกถึงที่มาที่ไปต่างๆ ว่าทำไมถึงเป็นแล้วสาเหตุที่เป็นเนี่ยเพราะอะไรปัจจัยไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งวันนี้จะมีผู้ร่วมกระบวนการเล่าของเราหนึ่งคนนะครับก็คือพี่กันนะครับพี่สาวของเก่งเองนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เสียงของเก่งขาดหายไปเนี่ยทุกคนเก่งต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปผ่าฟันคุดมา4ซี่แล้วก็เพิ่งจะดีขึ้น
อืม
นอกเหนือจากนั้นคือเป็นทอนซิลอักเสบครับทุกคนเพราะผ่าทีเดียว4ซี่
อืม
แล้วคือเป็นไม่สบายเลยครับทุกคนก็คือว่านอนคาที่นอนติดเตียงเลยอ่ะเนี่ยเข้าเรื่องดีกว่านะครับวันนี้นะครับก็คือว่าจะมาบอกว่าทำไมถึงเป็นแล้วเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่จะบอกก่อนว่าพื้นฐานเลยเนี่ยเก่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้สบายมาตั้งแต่เกิดครับทุกคนไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า
มีเงิน
มีทุกอย่างคอย support เราเคยลำบากกันมากๆนะครับทั้งบ้านนะครับมีเงินเหลือแค่ 5 บาท
เออ 5 บาทเออใช่
ใช่ทั้งบ้านมีเงินเหลือแค่5บาท
ไม่ได้เวอร์นะคือมันเป็นความจริงที่แบบ
ใช่
มันบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยบ้านใครวะจะมีเงินเหลือแค่5 บาทเฮ้ยแต่
บ้านเรา
มันเป็นจริงๆเออ
ใช่เราแบบเราผ่านจุดที่ว่าทางบ้านมีเงินเหลือแค่5บาท
แต่ตอนนั้นมันรู้สึกแต่เด็กเนาะเด็กมาก
เด็กครับบ้านจะเป็นที่แบบว่าทุกคนแบบเวลาฝนตกก็คือต้องหากะละมังหาถ้วยหาจานอะไรมารองน้ำฝนอ่ะทุกคนแล้วเมื่อก่อนก็คือไม่ซื้อน้ำกินต้องกินน้ำฝนช่วงที่ฝนตก
เออ เออ ใช่ก็ คือจะมีแบบมีโอ่งนะถ้าตามต่างจังหวัดก็คือจะอาจจะคุ้นชินเนาะเออ
จะมีโอ่ง แล้วก็จะมีท่อแบบว่าเรียงน้ำมาแล้วก็ลงโอ่งใช่นั่นแหละทุกคนเราจะต้องดื่มน้ำฝนนะเนาะธรรมชาติแต่ก็อร่อย
<laughs> ใช่ เออเขาน้ำขวด หวานดี
ก็หวานดี <laughs> ว่านั่นแหละทุกคนครับชีวิตเก่งเป็นแบบนั้นเลยตั้งแต่เด็กจนโตนะครับพ่อแม่ก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำหาเงินเพื่อมาหมุนในแต่ละวันให้ผ่านพ้นไป
อืม อืม เออมันเออหมุนวันต่อวันแหละ
วันต่อวันเลยอ่ะใช่แบบเงินเก็บไม่มีเลยพ่อแม่ไม่มีเงินเก็บเลยครับทุกคน
เออหมุนวันต่อวันอะ แต่นี่ก็คือแบบอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าใช่
ของความซึมเศร้าด้วยใช่ชีวิตเราเนี่ยต้องทำงานตั้งแต่น่าจะประมาณม.2 ม.3 เลยคือเริ่มทำงานเลยทุกคนทำงานแบบว่าร้านอาหารบ้างเมื่อก่อนเก่งทำงานร้านมันเป็นบาร์
อืมอืมก็คือทำงานตลอด มันเป็นแบบ มันใช่บาร์โฮสนะมันคือบาร์
<laughs> ใช่มันคือบาร์ที่เขานั่งเขาเรียกอะไรวะ
ว่าแบบเขาเรียกอะไรร้านเหล้าปะร้านชิลอ่ะเออร้านนั่งชิลอ่ะ
ร้านนั่งชิวอ่ะทุกคนแบบได้ค่าจ้างแค่วันละ100บาทแล้วก็ไกลจากบ้านมากซึ่งเลิกเรียนตอน6 โมงเย็นต้องไปทำงานให้ทัน1 ทุ่มแล้วก็เลิกทำงานกลับถึงบ้านประมาณตี 2 พอ6
อืม
โมงเช้าก็ต้องตื่นไปเรียนแบบนี้ทุกคนเพื่อแลกกับค่าจ้างวันละ100บาท
แล้วค่าน้ำมันรถก็คือ100คุ้มปะ
ทำเหี้ยอะไรวะ นั่นแหละทุกคนแบบชีวิตเราแย่มากครับแล้วก็แย่กว่านั้นคือเราเคยทำงานเซเว่น
อืมอืมอืม
แล้วพีคที่สุดรู้สึกว่าแย่ที่สุดในชีวิตคือเก่งต้องนอนหน้าห้องน้ำ
เออด้วยความที่อันนี้ด้วยความที่แบบเซเว่นถ้าเกิดว่าคนเคยทำงานก็คือเขาจะมีแบบเออเขาจะมีที่พักให้แต่ด้วยความที่นี่ก็คือแบบตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นวะที่เราต้องไปอยู่
เขาจะมีสวัสดิการให้ ห้องพักให้ใช่ ก็ห้องพักเซเว่นนั่นแหละแต่คือที่นอนมันไม่พอใช่
แต่คือแบบเฮ้ยมันไม่มีพื้นที่เออมันไม่มีพื้นที่
มันไม่มีพื้นที่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างทุกคนในบ้านเนี่ยเหมือนกับถ้าเก่งไปกับพี่กันแบบเนี้ยเก่งกับพี่กันจะไม่ได้ทำงานกะเดียวกันแน่นอนเพราะเขาจะไม่ให้คนที่เป็นญาตินามสกุลเดียวกันหรือว่าเพื่อนกันเนี่ยทำงานในเวลาเดียวกันเพราะเขาจะกลัวการฉ้อโกงอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยต้องให้แยกเวลาการทำงานซึ่งแบบเวลาพี่กันนอนเก่งก็จะไปทำงานเก่งไปทำงานพี่กันนอนกูพูดเหมือนเดิมไหม
เออ เหมือนเดิม <laughs> กลับมาพาโรคซึมเศร้าก็คือเอาเรื่องเข้าเรื่อง
แต่ว่าที่จะบอกที่เราเล่าไปถึงตอนเด็กเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันเกี่ยวเนื่องมาตลอดเลยครับทุกคนมันเป็นแรงกดดันในชีวิตเราสะสมมาเรื่อยๆเก่งเรียนปีหนึ่งไม่จบครับทุกคนเก่งรู้สึกว่าเก่งไม่ไหวแล้วตอนนั้นพี่กันอยู่ปี3ไหมเธออยู่ปี3ป่ะ
ก็คือ อื ม สภาวะสังคม ไม่ไหว ตอนนั้นปีสองปีสองปีสาม
ปี2 ปี3นี่แหละซึ่งฉันก็เลยคิดว่าฉันออกจากเรียนดีกว่าเพื่อให้เธอเรียนจบอย่างน้อยๆเนี่ยคนหนึ่งอ่ะในหนึ่งครอบครัวก็มีเก่งกับพี่กันใช่ไหมครับที่เป็นลูกอ่ะอย่างน้อยๆต้องมีปริญญาให้พ่อกับแม่เพื่อความภูมิใจของเขาหนึ่งใบก็เลยบอกพี่กันว่าฉันขอฝากใบปริญญาให้เธอทำหน้าที่แทนฉันส่วนเก่งอ่ะจะเลือก
เออ
part ในการทำงานเพราะเก่งรู้สึกว่าเก่งอ่ะชอบในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะไปได้ไกลและทำได้ดีมากกว่าการต้องมานั่งเรียนตรงเนี้ยไม่ใช่หมายถึงว่าการเรียนไม่ดีนะการเรียนคือดีมากทุกคนคนที่มีทุนในการเรียนอ่ะเรียนไปเลยครับยิ่งเรียนสูงได้เท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าถ้าเหมือนเก่งแบบเนี้ยคือเก่งรู้ตัวว่าพ่อแม่ส่งไม่ไหวแล้วตอนนั้นนะแต่ไม่ได้บอกใครนะเอ้ยเธอรู้ไหมตอนวันนี้ฉันไม่เรียนไม่รู้เพราะว่าพี่กันต้องมาฝึกงานที่กรุงเทพ
เรียน เออ เรียนเถอะอืม ใช่ฉันทำงานแล้วคือฉันทำงานปีแรกเลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ฉันหยุดเรียนเลยเธอยังไม่รู้
เออใช่อันนี้ไม่รู้
แล้วตัดสินใจเลยว่าคุยกับแม่ว่าแม่เนี่ยเก่งอ่ะจะขอไปกรุงเทพนะแต่ก่อนที่จะไปกรุงเทพอะเก่งทำงานผ่านมาเยอะมากทุกคนอยู่ร้านชุดอยู่ร้านเลี้ยงเด็กนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เก่งทำทุกอย่างเลยครับกว่าจะตัดสินใจมากรุงเทพแล้วก็ตอนที่มากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยบอกพี่กันว่าไม่เรียนที่เดิมแล้วนะแบบแต่จะมาเรียนราม
เออเออเออ
อะไรแบบเนี้ย และเป็นช่วงแรกที่พี่กันอ่ะเพิ่งได้เงินเดือนพี่กันก็เลยแบบว่าก่อนนั้นเนี่ยพี่กันจะส่งให้พ่อกับแม่เดือนละ 5,000 บาทหลังจากที่ทำงานได้แล้วอะไรแบบเนี้ยแม่ก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยไม่ต้องส่งแม่แล้วให้เอาเงินตรงนั้นมาส่งเก่งเรียนเพราะเก่งอ่ะตัดสินใจที่จะมาเรียนที่กรุงเทพแต่ว่าเก่งก็พูดแบบเป็นลางอ่ะทุกคนแบบบอกแม่ว่าแม่เนี่ยเก่งไปกรุงเทพครั้งเนี้ยแม่จำไว้นะว่าถ้าเก่งไม่ได้ดีอ่ะเก่งจะไม่กลับมาเหยียบบ้านเลยเก่งจะมาเหยียบบ้านมาหาพ่อมาหาแม่วันที่เก่งได้ดีจำไว้ว่าวันไหนที่เก่งกลับมาบ้านคือวันที่เก่งได้ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยเก่งอ่ะพูดคำนี้กับแม่เลยพอมาปุ๊บตอนนั้นพี่กันก็ยังไม่รู้ว่าเก่งอ่ะหยุดเรียนทุกคนเก่งก็บอกว่าเก่งอ่ะไปเรียนเก่งออกจากบ้านตั้งแต่ตี
ไม่กลับอืม อืม อืม
5เพราะว่าตอนนั้นอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับแล้วก็ต้องมาเรียนที่รามซึ่งมันไกล
ก็เข้าใจว่าเออน้องอ่ะไปเรียนทุกวันเช้ามาแล้วชาวบางคือไม่เห็นแล้วแต่ชุดนักศึกษาคือไม่เห็นแต่ก็ไม่ได้เอ๊ะไงด้วยว่าแบบรามคำแหง
ใช่ ใช่พ่อรามมันฟรีสไตล์ไง
เออเออนี่ก็ไม่ได้เอ๊ะอะไรก็เออน้องไปเรียนแหละอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วคือเก่งอะไปทำงานเก่งต้องไปทำงานที่บางแคครับทุกคนซึ่งมันไกลมากเก่งต้องออกเดินทางตั้งแต่ตี 5ไปถึงที่ทำงาน8 โมงเช้าอะแล้วก็เลิกงาน2 ทุ่มกลับถึงห้องก็ประมาณเที่ยงคืนพอรถเมล์มันจะวนทุกคนกว่ามันจะกลับมาถึงบางพีอะมันจะวนเลยจนแบบเก่งทำงานได้ช่วงหนึ่งพี่กันก็มาจับติดพี่กันก็ร้องไห้เลยช่วงนั้นอะแบบว่าเก่งโกหกอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นแต่แบบทุกคนครับในส่วนของเก่งอะเก่งรู้สึกว่าเก่งยังไม่อยากบอกใครตอนนั้นว่าเก่งไม่เรียนต่อเพราะว่าเก่งกลัวทุกคนอาจจะผิดหวังในตัวเก่งเก่งกลัวพ่อแม่จะร้องไห้กลัวพี่กันจะผิดหวังกลัวทุกคนจะผิดหวังซึ่งแต่ใน
เออแล้วก็เฟล
part เก่งเก่งคิดว่าเก่งอะไม่อยากเรียนแล้วเก่งอยากสร้างอนาคตเก่งอยากทำทุกอย่างครอบครัวสบายเก่งอยากมีบ้านเก่งอยากมีรถเก่งอยากมีบ้านดีๆอยู่อยากมีรถที่มีหลังคาให้เก่งขับเหมือนมันเป็นปมตอนเด็กที่เราไม่เคยมีบ้านเราไม่มีเก่งอยากมีไวๆเก่งก็เลยเลือกที่จะทำงานแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้วันนั้นอะถามว่าจะทำแบบนั้นไหมซึ่งก็ทำเพราะว่ามันทำให้เก่งสำเร็จในทุกวันนี้มึง10
ในวันนี้
นาทีแล้วกูยังไม่ได้พูดถึงโรคซึมเศร้าเลย
ถามว่ามันเกี่ยวอะไรมันก็คือ
เกี่ยว
จุดเริ่มต้นของการเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ บอกเลยว่าเกี่ยวจนมาวันหนึ่งที่เก่งรู้สึกว่าเก่งเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็คือเก่งอ่ะรู้สึกตัวว่าอยู่ๆก็ร้องไห้อยู่ๆก็โทษตัวเองสารพัดเหมือนทำงานใช่ไหมทุกคนก็เกิดว่าปัญหางานเกิดขึ้นเนี่ยก็จะโทษตัวเองแต่ว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตเก่งต้องเจอกับมรสุมชีวิตเยอะมากหน้าเก่งติดเชื้อครับทุกคนติดเชื้อจากสเตียรอยด์
อืม
ติดเชื้อในที่นี้ไม่ใช่ติดเชื้อธรรมดาแบบทุกคนที่แบบว่ามีสิวแค่นั้นนะคือหน้าบวมแบบเป็นโดเรมอนกลมๆเลยทุกคน
ซาลาเปาสองลูก
ใช่แล้วก็คือน่าเกลียดมากซึ่งเก่งทำงานในคลินิกเสริมความงามทุกคนจนเก่งโดนที่ทำงานอ่ะบอกว่าออกจากการทำงานก่อนไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าเราขายหน้าตาทุกคนซึ่งเราเอาหน้าเนี้ยไปขายลูกค้าไม่ได้มันสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าไม่ได้เลยก็เท่ากับเขาไล่เราออกนั่นแหละแต่เป็นแบบการพูดทางอ้อมก็เท่ากับว่าตอนนั้นอ่ะตกงานหน้าติดเชื้อแล้วก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงทุกคนอยู่ๆเก่งเนี่ยแข้งขาไม่มีแรงเลยลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้เดินขึ้นบันไดอ่ะแค่ก้าวเดียวทุกคนพี่กันอ่ะต้องพยุงเก่งขึ้นอ่ะ
แก้ อืม ขา มันตอนนั้นขึ้นสะพานลอยอะแค่แบบสะพานลอยมันชันเนาะด้วยความที่มันชันอะก็คือต้องแบบ
ใช่ก็ยังขึ้นไม่ได้เลยอ่ะแบบเหมือนต้องอุ้มอ่ะ
ต้องอุ้มขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายอ่ะ
ใช่ตอนแรกอ่ะทุกคนเก่งอ่ะตัดสินใจเขียนจดหมายไว้เลยนะเขียนจดหมายไว้ว่าเก่งมีเงินในบัญชีอยู่เท่านี้นะแบบเอาไปแบ่งให้พ่อให้แม่นะเอาให้พี่กันเอาไปใช้นะเอาไปใช้ตรงนี้เอาให้พ่อแม่ใช้ตรงนี้นะแบบว่าขอโทษที่แบบอยู่ดูแลไม่ได้ขอโทษที่แบบว่าเป็นลูกที่ดีไม่ได้ขอโทษที่ทำให้พ่อแม่สุขสบายตามที่พูดไว้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเขียนจดหมายทิ้งไว้เลยครับทุกคนกะจะฆ่าตัวตายแล้วคือแบบจะกระโดดจากห้องตัวเองอ่ะลงมาเลยเพราะตอนนั้นแยกกันอยู่กับพี่กันแล้วไง
ตอนนั้นมันอยู่ ตอนนั้นเก่งมันอยู่แบบไหนวะเออลาดพร้าวอะซึ่ง
ลาดพร้าว ใช่อยู่ลาดพร้าว
ไปคอนโดแล้วคอนโดอะอยู่ชั้น8ซึ่งถ้ ถ้าตกลงมาก็คือไม่เหลือ
ใช่แล้วคอนโดมันติดถนนไงถ้ากระโดดลงมาก็คือรถเหยียบเลยอ่ะคือตายแน่ยังไงก็ตายก็คือยังไงก็ไม่รอดทุกคนในช่วงที่เก่งกำลังจะทำอ่ะทุกคนแบบเหมือนเก่งเขียนจดหมายอะไรเสร็จหมดแล้วอ่ะคืนเนี้ยกูจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะแบบไม่ไหวแล้วทุกคนมันแย่มากเว้ยมันไม่ใช่แค่ช่วงแรกที่เก่งแบบว่าเป็นแค่วันสองวันแล้วเก่งคิดฆ่าตัวตายเลยไม่ใช่เก่งเป็นมาประมาณ1เดือนถึง2เดือนเลยทุกคนเป็นลากยาวมาประมาณ1เดือนเลยที่แข้งขาไม่มีแรงรู้สึกตัวเองไร้ค่าไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีอะไรทั้งสิ้นนอนอยู่แต่ในห้องไม่อยากเจอหน้าใครเพราะว่าหน้าติดเชื้ออายที่จะต้องไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้น
เออเออ รถเหยียบเออ เออเออ แค่กับกันก็ไม่เจอ
ทุกครั้งที่พี่มาหาก็จะแบบก้มหน้าแบบเนี้ยตลอดเลยทุกคนใช่
ก็จะ ใส่หมวกตอนนั้นเออจะใส่หมวก
ใส่หมวกใส่แมสให้เหลือแค่ลูกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
พี่กันไม่เคยซ้ำเติมเลยก็คือ support ตลอดเวลาแบบคอยให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าใครพูดอะไรตอนนั้นอ่ะเราก็จะโทษตัวเองไปทั้งหมด
มันจะไม่รับเลย
ใช่มันจะไม่รับเลยมันจะไม่รับความรู้สึกดีๆเข้ามาเลยอ่ะ
มันเป็นสภาวะหนึ่งของโลกอืม
ของโรคซึมเศร้าใช่จนแม่โทรมาในคืนนั้นคืนที่เก่งตัดสินใจที่เก่งจะฆ่าตัวตายแม่โทรมาแล้วบอกว่าไหวไหมลูกไม่ต้องเก่งขนาดนั้นก็ได้แบบไม่ต้องเอาชนะทุกอย่างแบบกลับมาอยู่บ้านเราก็ได้แบบหาเช้ากินข้ามแบบมีแค่ไหนกินแค่นั้นอะไรแบบเนี้ยแบบแม่โอเคกับการอยู่แบบนี้ลูกไม่ต้องถีบตัวเองเพื่อทำให้ทุกคนสบายหรอกไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะอะไรแบบเพราะแม่จะรู้ดีว่าเก่งเป็นคนที่กดดันตัวเองมากเวลาที่เก่งจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือเก่งต้องทำให้ได้เลยอะไรแบบเนี้ยพอได้ยินเสียงแม่ หรือจะกลับบ้านดีวะอะไรแบบเนี้ยอ่ะก็เลยอีกวันหนึ่งพี่กันหยุดงานพอดีพี่กันก็มาหา
อืม ทำยังไงก็ได้ให้น้องกลับบ้านถ้ามันอยู่แต่ในห้องรู้แล้วว่ามันคือเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้รู้จากการที่น้องบอกว่าเฮ้ยกันกูเป็นโรคซึมเศร้าแต่รู้จากเห็นยาเห็นทุกอย่างที่มันเป็นเห็นว่าเห็นในสภาวะความเป็นโรคซึมเศร้าที่มันแสดงออกมาชัดมากซึ่งคนเป็นโรคซึมเศร้าเองเขาจะไม่รู้ว่าเขาเป็นแต่เราอะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นแล้วเรามองเขาไปอะคือคุณไม่ปกติแล้วนะตอนนั้นแล้วนี่ก็เลยพยายามผลักทุกอย่างว่ากลับบ้านไหมเพื่อที่แบบการได้อยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่มันอาจจะเป็นการบำบัดได้บ้างเราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ณตอนนั้นคือกูต้องลองก่อนต้องลองทำอะไรสักอย่างที่แบบให้มันพ้นจากภาวะห้องสี่เหลี่ยมก่อนอะ
แต่สุดท้ายเก่งก็ตัดสินใจกลับบ้านถามว่าเราหายเป็นปกติไหมตอนนั้นไม่หายเลยทุกคนกลับไปบ้านก็เก่งไม่กล้าไปเจอหน้าใครเลยแม้กระทั่งหน้าพ่อหน้าแม่เก่งเจอน้อยมากเจอแค่ประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็จะอยู่แค่ในห้องของเก่งอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็จะได้กำลังใจจากแม่ทุกวันเวลาแม่เปิดประตูเข้ามาถามว่าเป็นไงบ้างแม่ก็จะชวนพูดแบบสนุกเฮฮามีอะไรจะคุยกับแม่ไหมอะไรแบบเนี้ยถือว่ายังเป็นความโชคดีของเก่งที่แบบมีแม่ที่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็มาวันหนึ่งเนี่ยแม่เดินมาหาเก่งแล้วแม่ก็บอกว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่
กลับบ้าน อืม อืม
อะไรประมาณนี้เนาะเอาไปรักษาตัวได้ไหมแม่ขอเอาไปรักษาตัวนะลูกแล้วก็ไม่เป็นไรมันจะหายหรือไม่หายค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้รักษาอย่าคิดว่าเสียดายเลยเพราะตอนนั้นเก่งไม่รักษาตัวเองเพราะเก่งรู้สึกว่าเก่งเสียดายเงินเก่งอยากเอาเงินตรงนี้ไว้ให้พ่อกับแม่ในเมื่อถ้าเก่งจะเดินไม่ได้แล้วไม่มีงานทำแล้วเก่งต้องมาเป็นภาระพ่อแม่อีกเก่งไม่อยากเป็นแบบนั้น
อืม อืม อื
อย่างน้อยๆเงินก้อนเนี้ยยังมีให้พ่อแม่ได้ไว้ใช้เก่งก็เลยไม่เอาเงินตรงนั้นมารักษาตัวเองแต่ว่าก็เลยอ่ะโอเคตัดสินใจขึ้นมากรุงเทพเพื่อมาทำการผ่าตัดบนใบหน้าครับทุกคนดูดเอาสารเคมีดูดเอาสารตกค้างที่แบบมันทำให้หน้าเราเป็นแบบนั้นนะออกติดเชื้อออกแล้วก็เริ่มรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองดูแลด้วยการกินอาหารนู่นนั่นอะไรแบบนี้แล้วก็หาหมอโรคซึมเศร้าอย่างเป็นทางการใช้เวลาระยะประมาณปีหนึ่งครับทุกคนถึงจะแบบว่าก็ไม่ได้
ติดเชื้อ
100% เนาะแค่ประมาณ 70% ครับ
มันก็ยังมีแบบในส่วน
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเหมือนเก่งเนี่ยตัวเก่งเองเลยนะแต่ละคนเนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาจะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเหมือนของเก่งเนี่ยเก่งจะมีความรู้สึกว่าเก่งโทษตัวเองทุกอย่างเลยไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเก่งเก่งโทษตัวเองหมดว่าแบบ
เป็นเพราะฉัน
เป็นเพราะเก่งเก่งเป็นภาระให้พ่อแม่เก่งเป็นภาระให้พี่การเก่งเป็นภาระให้กับทุกคนถ้าไม่มีเก่งอ่ะทุกคนก็จะอยู่สุขสบายขึ้นแม่ก็จะลดค่าใช้จ่ายพ่อก็จะไม่ต้องมานั่งแบบเครียดเพราะเก่งทุกคนก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขขึ้นอะไรแบบเนี้ยเก่งอาจจะคิดแบบนี้ตลอดโทษตัวเองตลอดไม่ว่าเรื่องไหนเข้ามาในชีวิตเก่งเก่งโทษตัวเองหมดทุกอย่างกดดันตัวเองแรงกดดันจากตัวเองด้วยที่แบบว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องมีฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องมีแบบที่ฉันอยากจะมีสิเป็นอีกโลกนึงเป็นโลกที่เก่งอ่ะสร้างขึ้นมาเองเลยทุกคนว่าแบบเหมือนโลกเนี้ยมีแค่เราก็เลยคิดว่าแล้วเราจะอยู่ไปทำไมในตอนนั้นความคิดของเก่งคืออยู่ไปทำไมวะตายไปซะยังดีกว่าถามว่ามีคนให้กำลังใจเยอะไหมไม่เยอะครับมีแค่พี่กันกับแม่กับพ่อแค่นั้นเลยในช่วงนั้นนะทุกคนทุกวันนี้เก่งหายหรือยังก็ตอบว่ายังครับทุกวันนี้เก่งยังต้องกินยาอยู่เก่งยังต้องกินยาอยู่ตอนนี้เก่งกินยาต่อเนื่องมาประมาณ2
เขา เขามาก
ปีกว่าแล้วครับทุกคนแต่มีข่าวดีก็คือว่าหมอจะให้เก่งเริ่มหยุดยาตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปแล้วครับก็คือถ้าการรักษาของเก่งนะยาเป็นแค่ 40% ครับทุกคนในการช่วยการรักษาเพราะว่าเวลาเก่งกินยาแล้วเนี่ยเก่งจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นมีสติในการคิดได้ดีขึ้นหรือว่าเวลาที่เราหลับอ่ะเราก็จะหลับสนิทขึ้นจากเมื่อก่อนที่ว่าเป็นคนแบบนอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าในหัวจะมีเรื่องคิดอยู่ตลอดเวลาหลักๆเลยอ่ะคือกำลังใจครับเก่งอยากให้เก่งอ่ะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงไปถึงคนที่กำลังเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ารอบตัวของทุกคนเนี่ยกำลังมีโรคซึมเศร้าอยากให้ทุกคนเนี่ยแค่เปิดใจรับฟังเขาไม่ต้องแบบว่าช่วยเขาทุกอย่างก็ได้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าอย่างเดียวที่เขาต้องการคือการรับฟังเหมือนเก่งเนี่ยพอทุกวันนี้เก่งมีแม่ที่รับฟังทุกอย่างมีพี่กันที่เก่งมานั่งคุยด้วยทุกวันได้อะไรแบบนี้ไม่ว่าเก่งจะเจอปัญหาอะไรเก่งมาคุยด้วยมีกรที่แบบว่าคอยแบบให้คำปรึกษาเก่งทุกอย่างอะไรแบบนี้การที่เราได้พูดกับใครสักคนหนึ่งทุกคนเก่งรู้สึกว่ามันดีมากการที่เราได้พูดได้อธิบายได้บอกสิ่งที่เราอัดอั้นตันใจได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดมันทำให้เรารู้สึกว่า 50% คือเรายกออกไปจากความรู้สึกเราแล้วอะแล้วเราจะแบกรับความรู้สึกนั้นไว้อะแค่ครึ่งเดียวถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงขั้นจนแบบว่าคิดที่จะฆ่าตัวตายครับทุกคนแค่เป็นแบบว่าแค่รู้ว่าตัวเองอยู่ในหนึ่งในข้อใดข้อหนึ่งของการที่แบบเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าอะควรเข้าไปพบจิตแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาแล้วอะ
ถ้าเหมือนคนดูอย่างเงี้ยเขาจะรู้ตัวได้ไงว่าต้องไปพบแพทย์แล้ว
เก่งว่าทุกคนจะรู้ตัวเองจุดที่เราโทษตัวเองในทุกๆเรื่องเหมือนเก่งไปเดินห้างแบบเนี้ยเก่งรู้สึกว่าทั้งห้างมีเก่งคนเดียวเก่งอยากให้เก่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่กลับมาสู้พอวันที่เก่งตัดสินใจกลับมาสู้เนี่ยมันทำให้เก่งมีบ้านมีรถมีอนาคตที่ดีในทุกวันนี้นะครับสามารถดูแลพ่อแม่ได้ทำทุกอย่างตามฝันของเก่งได้เพราะว่าการกลับมาสู้ในวันนั้นคนที่ ทางบ้านไม่ได้สบาย อย่าเพิ่งน้อยใจตัวเองนะครับทุกคนชะตาฟ้าลิขิตก็จริงครับ แต่ว่านั่นแค่ 50% อีก 50% เราลิขิตเองได้ครับ เราเลือกทางเดินของเราเลยว่าเราอยากเดินทางไหน เราอยากเป็นคนยังไง เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง เราทำครับทุกคน แค่เราคิดที่จะลงมือทำเนี่ย 50% เท่ากับความสำเร็จแล้วครับ ทุกวันนี้เก่งยังไม่ได้หายจากโรคนี้เนาะ เป็นโรคที่ทรมานที่สุดในชีวิตเลยครับทุกคน เป็นโรคที่ทรมานมาก
อาการที่กันแบบกันสังเกตน้องได้ก็คือเก่งจะเป็นคนที่เฮฮามากก็คือตอนเด็กๆเขาจะเป็นคนร่าเริงวันหนึ่งแทนที่มันจะแบบยิ้มหัวเราะกลับกลายเป็นน้องชายที่แบบมันไม่ยิ้มมันไม่หัวเราะสีหน้าแววตาหรืออะไรอะถ้าเกิดว่า
มันไม่มีความสุขเนาะ มันดูเศร้าอ่ะ
มันสื่อ มันจะสื่อออกมาทางสายตาอยากให้ทุกคนมองคนรอบข้างดูคอยสังเกตอาการเขาดูว่าเขามีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าไหมการไปพบจิตแพทย์ไม่ใช่การที่บอกว่าคุณเป็นบ้าแต่มันคือการรักษาอย่างหนึ่งมันคือวิธีการอย่างหนึ่งที่แบบมันสามารถ save ชีวิตคนคนหนึ่งได้อะ
ใช่ ไม่ต้องกลัวเลยทุกคนเดินเข้าไปหาหมอเลย หมอคืออีกคนที่แบบว่าทำให้เราเปิดใจ เรื่องที่เราคิดว่าเราจะไม่พูดกับหมอหมอเขาจะมีคำพูดที่ทำให้เราพูดออกมาจนได้อะแต่หมอคือเหมือนหนึ่งคนในครอบครัวไปเลยนะเพราะเขาแบบเขารู้ทุกอย่างในชีวิตเราอะอยากให้ทุกคนเก็ตในคำนี้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นเขาไม่ได้วางกรอบชีวิตเขาว่าเขาต้องเป็นแบบนั้น
ใช่
เป็นโรคหนึ่งซึ่งมันรักษากันได้
ถ้าเขาเป็นแล้วสิ่งที่คุณทำคืออย่างที่เก่งบอกคือรับฟังเพราะกันเองกันไม่ได้ช่วยอะไรน้องมากนะสิ่งที่ทำก็คือเวลามันมีปัญหารับฟังฟังแบบฟังเยอะๆเวลาเห็นซึมๆลองถามดูว่าเป็นอะไรไหมเขาพูดมาด้านลบลองเอาด้านบวกใส่เข้าไป2 ครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้ผลหรอกแต่ใส่เข้าไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเขาแบบมันจะเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเก่งแบบไม่คุยกับพี่กันนะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้ทุกคนสู้แล้วก็อย่าเป็นเลยครับโรคเนี้ยมันทรมานส่วนใครที่แบบว่าเป็นอยู่ก็ให้ไปกอดกัน
หายเร็วๆ
แบบนี้นะครับก็
แล้วก็ขอให้หายจากโรคซึมเศร้าเร็วๆถ้าไม่หายก็คือขอให้ทุกคนดีขึ้นเร็วๆแล้วในสภาวะแบบนี้อยากให้ทุกคนในครอบครัวคุยกันเยอะๆคุยกันเยอะๆปรึกษากันเยอะๆ
ใช่ เพราะว่า รัฐบาลเกี่ยวพูดเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าไว้แค่นี้นะครับทุกคนก็เพราะว่าตอนนี้มันครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับสงสารคนตัดมาอีดอกจะตัดเหลือกี่นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง kengster ด้วยนะครับทุกคน
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ใช่เพราะว่าเราลงคลิปจะได้แจ้งเตือนเนาะปกติแล้วเก่งจะลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคนดูเยอะๆคนแบบมา support อย่างเยอะเนี่ยเก่งก็จะลงคลิปให้มากขึ้นนะครับทุกคนก็วันนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย